รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
คุณเชื่อเรื่องผีไหมคะ สวัสดีค่ะ ชื่อดอกฟ้านะคะ เป็นคนเล่าประวัติศาสตร์เรื่องจริงไม่ใช่เรื่องปลอมร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ดอกฟ้าเองก็ลงใน YouTube และออนไลน์ต่างๆเลยนะคะ ดอกฟ้าเชื่อว่าเรือนนี้อาจอาจจะมีความหลอนความเฮี้ยนนะคะ เอ่อดอกฟ้าจะมาเล่าให้ฟังนะคะ เรือนนี้สร้างเมื่อสามร้อยปีก่อนค่ะ ดอกฟ้าเชื่อว่าอาจจะมีใครบางคนที่อยู่ในเรือนนี้อยู่ตลอดค่ะ ดอกฟ้าก็เชื่อนะคะ ทำไมเรือนนี้ยังดูสะอาดสะอ้านจังเลยคะ อาจจะมีความลับที่ซ่อนอยู่ในเรือนนี้ก็ได้นะคะทุกคน แต่ไงแค่เป็นเรื่องเล่าค่ะ แต่อาจจะแต่ถ้าเราสองคนโดมดอกฟ้าแล้วสืบในเรือนนี้ขึ้นมาอาจจะมีความหลอนความเพี้ยนสักสะพรึงกลัวก็ได้ค่ะ อาจจะมีใครบางคนที่สิงสู่ในเรือนนี้ก็ได้ค่ะ มีคู่เวรคู่กรรม มีจอมล้างจอมผ่า ไม่หยุดไม่สิ้น มีมีใครบางคนที่จะรอทุกคนอยู่ในเรือนนี้นะคะ อืม ดอกฟ้าก็เชื่อว่าอาจจะมีอยู่จริงก็ได้ค่ะ ยังไม่ถูกไปเกิดขนาดนี้ อาจจะมีความหลอนความเฮี้ยนได้ได้เลยค่ะ ถ้าเราสองคนสืบคดีนี้ ถ้าผีคนคนนั้น ไม่มีติดตัวหมดหมดแค้น หมดเรียบร้อยแล้ว เขาอาจจะอยู่สุคติก็ได้ค่ะ แต่ยังไงพวกเราสองคนต้องสืบคดีในเรือนนี้ให้ได้ค่ะ ดอกฟ้าเชื่อว่าเรือนเรือนนี้อาจอาจจะมีความลับซ่อนอยู่ก็ได้นะคะ แต่ไงก็ก็ต้องรอเรื่องราวให้ฟังในในต่อจากนี้ค่ะ เรื่องนี้สุดหลอนบทประพันธ์ my sakura tv บทโทรทัศน์ธนิชุ่งแก้ว ละครเรื่องนี้ไม่ได้อ้างประวัติศาสตร์เรื่องจริง เป็นแค่เรื่องสมมติ โปรดใช้พิจารณาในการรับชมค่ะ เรียบร้อยแล้วอืม ลงลงคลิปแล้วเนี่ยดีจังเลยวันเนี้ย วันนี้เป็นวันดีๆอีกแล้วอ่ะ ปวดใจจริงๆอ่ะมีมี ยอดวิวคือเยอะมากๆเลยอ่ะ โห ขอบคุณ ที่ตามเราจริงเลยเนี่ย อืม ถ้าถึงล้านแล้วอะ เราจะได้โลโก้แล้วโลโก้ YouTube มาแต่ตอนนี้เราก็ยังอยู่หลักหมื่นอยู่อะ แต่ไงก็ยังก็ใกล้ถึงหลักล้านแล้ว เฮ้ยไม่ใช่สิหลักแสนสิลืมไปเลยว่าฉันยังไม่ถึงหลักล้าน แหม ฉันเผลอพูดได้ไงเนี่ย ว่าฉันกำลังจะถึงหลักล้านแล้ว เฮ้ย ฝนตกอยู่เนี่ย ตอนนี้โดมก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลกำลังรักษาคนอยู่เนี่ย ไปหาเขาหน่อยได้ไหมเนี่ย แต่เราหาเขาไม่ได้เลยสิ ทำไงเนี่ยเขาก็ยัง กำลังดูแลไข้อยู่เนี่ย กำลังเอายาอะไรโน่นนี่นั่นนะสิ โถเอ้ยเรา เหงาจังเลย
สวัสดีครับ เอาอะไรเหรอครับ
<laughs> คือป้าจะเอายาแก้ปวดจ้ะพอดีว่า ทีนี้ป้าปวดปวดหัวจังเลยค่ะ เอ่ม คุณแล้วเหรอคะช่วยเอายาแก้ปวดหน่อยได้ไหมคะ
โอเคครับ เดี๋ยวยาแก้ปวดให้กินสามเวลาคือเช้ากลางวันเย็นนะครับ กินก่อนหลังอาหารนะครับ นี่ครับคุณป้า
อุ๊ยขอบคุณหนุ่มมากเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวป้าขอไปก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อืม ผมขอไปหาดอกฟ้าก่อนได้ไหมครับ คุณพยาบาล
ได้จ้ะพ่อหนุ่มเชิญตามสบายจ้า
เราไปหาดอกฟ้าดีกว่า สวัสดีครับ ผมชื่อโดมครับ อาชีพของผมเป็นหมอครับ ทำไมผมรู้จักคุณดอกฟ้าเหรอครับ ผมจะมาเล่าวัยเด็กให้ฟังก่อนนะครับ ผมจะวิ่งทำไมเนี่ยโถ่ เดี๋ยวเบาๆก่อนก็ได้นะเฮ้ย
ไปดีกว่าเราโธ่ ทำไม พ่อแม่เราหายไปไหนอะเนี่ย ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวไงอะเดี๋ยวเราก็กลับ ไปหาพ่อแม่เราอืมไปเล่นดีกว่า เดินเล่นดีกว่าเรา สนุกจังเลย เรา น่ารักจัง โห เขาเดินแบบนี้เหรอ แต่เราวิ่งดีกว่าเรา โห ไปเดินเล่นสนุกดีกว่าเดี๋ยวจะไปกับพ่อแม่แล้ว เฮ้ยทำไมผู้ชายเขาเงียบจังเลยอ่ะเฮ้ยทำไมเราวิ่งเร็วจังเลยเนี่ยอย่านะอย่าชนเขานะ โอ๊ยโอ๊ยอย่านะโอ๊ย เออเราขอโทษนะเราไม่ได้ตั้งใจอะนะเราขอโทษจริงนะนาย
เออไม่เป็นไรหรอกครับ คุณชื่ออะไรหรอครับ ผมอยากมีเพื่อนนะครับ
คือฉันชื่อดอกฟ้าค่ะ อยู่ป .สี่ ค่ะ
ผมชื่อโดมนะครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ คุณดอกฟ้า ผมก็ป .สี่ เหมือนกันครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ แต่ว่าผมแยกห้องนะครับ
คือเราเราไปก่อนนะ เราขอโทษอีกครั้งนะโดมไปก่อนดีกว่าเราเดี๋ยวพ่อแม่เราด่า โห เขาอยู่ป .สี่ ด้วยกันเหรอสงสัยเขาแยกห้องละมั้งไม่เป็นไรหรอกแต่ไงเขาก็ยินดีได้จัดแล้วไปดีกว่าเราเดี๋ยวเราโดนพ่อแม่ด่านะไปดีกว่า
ผู้หญิงน่ารักสวยเลยนะ เฮ้อทำหัวใจเต้นแรงขนาดนี้นะ โหยังเต้นแรงสิ แต่ยังไง ก็ยินดีที่ได้รู้จักแล้วนะ ดอกฟ้า เขาน่าจะไปแล้วนะ เดี๋ยวถ้าเจอกันที่โรงเรียนที่เรียนด้วยกัน เดี๋ยวเราก็เจอกันอีกแล้วนะ ถึงบ้านดอกฟ้าและเข้าบ้านดอกฟ้าสักหน่อยละกันนะ โห ไปดีกว่าเราเรียบร้อยและไม่ต้องเคาะประตูหรอก โอ้ย โห น่ารักจังเจ้าแมวเนี่ย ไปหาดอกฟ้าก่อน น่ารักชิบปุ้งเลย ไม่เจอเฮ้ย ไม่ต้องเคาะประตูและ ดอกฟ้า ดอกฟ้าทำอะไรอยู่เนี่ย
เอา โดมโห ทำไมยังใส่ชุดคุณหมออยู่เนี่ยเลิกงานแล้วเหรอ
ผมยังไม่เลิกงานเลย ผมก็ไปหาดอกฟ้าสิ
แหมไม่ต้องหาเราก็ได้นะแค่ติดต่อทางไลน์ Messenger โทรแค่นั้นเองทำไมต้องต่อถึงบ้านเลยนะ
คือผมขอโทษนะ พอดีว่า เอิ่ม ผมแค่อยากไปหาคุณ
แหม พูดพูดชื่อคุณเลยนะ แหมเธอก็ยินดีที่ได้จากตอนป .สี่ แล้วจำไม่ได้เหรอ ต่อไปนี้ไม่ต้องเรียกคุณเราเรียกต่อฟ้าก็พอแล้วนะ โห สมัยไหนแล้วนะ ข้อคุณ แหมนะ
คือ ผมขอโทษอีกครั้งนะ ผมจะเล่าให้ดอกฟ้า ให้ฟังหน่อย
รอให้ฟังรอให้รอให้เราฟังเหรอเล่าสิ